ที่ริมแม่น้ำปัตตานีซอยท่าน้ำ1บริเวณท่าแพเก่าหมู่ที่ 1 ตำบลท่าสาบอำเภอเมืองจังหวัดยะลา มีการแข่งขันพายเรือทวนน้ำในงานตลาดนัดภูมิปัญญาสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ใช้ชื่อว่าวัฒนธรรมร่วมสมัย วิถีถิ่นวิถีมาลายู at ท่าสาบซึ่งเป็นงานประจำปีของเทศบาลตำบลท่าสาบที่จัดขึ้นหลังจากหยุดโควิดไปหลายปี โดยทางนายมัสดีหายีปีนายกเทศมนตรีตำบลท่าสาบบอกว่าเนื่องจากตำบลท่าสาบมีน้ำท่วมทุกปี การจัดแข่งขันพายเรือทวนน้ำจะทำให้พี่น้องประชาชนรวมไปถึงเจ้าหน้าที่เทศบาล ได้มีการฝึกซ้อมเพิ่มทักษะพายเรือไว้ในตัว เพื่อคอยช่วยเหลือประชาชน โดยมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน 6 ทีมจาก 6 หมู่บ้าน แต่ละทีมมี 3 คน โดยจะแข่งขันออกเป็น 2 รอบ แข่งครั้งละ 3 ทีม เพื่อหาผู้ชนะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ส่วนกติกาแต่ละทีมก็จะต้องมีการพายเรือทวนน้ำไปให้ถึงเส้นชัย โดยระยะทางประมาณ 200 เมตร ใครถึงก่อนก็เป็นผู้ชนะไป ส่วนผู้ที่สามารถคว้าชัยชนะเลิศก็คือทีมกำปั่นจากหมู่ 6 รองอันดับ 1 คือทีม